ครับ สวัสดีครับ ดิฉันพันตำรวจโทหญิงสุวิมลมั่นใจนะคะ รองผู้กำกับสอบสวนหัวหน้างานสน.มีนบุรีค่ะ ตัว
อ๋อผมร้อยตำรวจโทสงกรานต์สิงห์สิงห์ครับ รองสารวัตรสอบสวนสน.มีนบุรีครับ
ห้องนี้นะคะมันเป็นห้องเกี่ยวกับ รับคดีสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอะค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คือผมอยากสอบถามถ้าโดนโกงหรือว่าเห็นของออนไลน์เงี้ยครับผมจะ เตือนภัยยังไงให้มันแบบไม่ถูกหลอกครับประมาณ
จะซื้อของออนไลน์ยังไงดีหรือไม่ให้ถูกหลอก
ไม่
ซื้อของเจอ
ใช่ไหม
เตือน
ของประกาศทางฟีดทาง
เออ
Facebook ทางไลน์ทาง
ต้องดูยังไงอะครับแม่
อืม
ชอบใจแล้วใช่ไหมอยากได้แต่
ซื้อใน Facebook เหรอถ้าถูกเกินไปเนี่ยอันเนี้ยต้องพึงระวังไว้เลยถ้าถูกเกินไปถูกกว่าความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องดูว่าสินค้าน่ะ เราก็ต้องชั่งใจแหละว่าเราจะซื้อสินค้าทางออนไลน์หรือซื้อสินค้าที่ตามร้านทั่วไปถ้ามันหาได้ทั่วไปอ่ะที่แนะนำว่าไปซื้อที่มันมีขายอยู่ดีกว่าเสียเวลานิดแต่ว่ามันก็ปลอดภัยกว่าแต่ถ้ามันจำเป็นที่ต้องซื้อจริงๆเราก็ต้องตรวจสอบทาง Facebook ว่า หนึ่งเข้าไปดูว่า Facebook เนี่ย สร้างมานานหรือยัง สร้างมานานแล้วถ้าสมมติสร้างมา4-5 ปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนชื่อไม่เคยเปลี่ยนโปรไฟล์เลยอันเนี้ยโอเคก็ยังน่าเชื่อถือมีคนติดตามไหมมีคนเข้าไปคอมเมนต์ไหมนะครับในการคอมเมนต์แต่ละอันแต่ละอันเนี่ยเราต้องดูว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์น่าเชื่อถือขนาดไหนมันเป็นกลุ่มแก๊งของพวกเขาหรือเปล่าหรือเป็นคนคอมเมนต์จริงๆนะครับคนที่ได้สินค้าจริงๆนะครับจากนั้นเราก็ต้องตรวจสอบที่อะไรที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรแบ็คลิสอะไรพวกนี้เข้าไป search มันจะมีอยู่ในนั่นใน Google หน่อยเนาะเช็คดูว่ามันมีไหมแล้วก็อีกอย่างนึง ถ้าซื้อของออนไลน์แล้วสามารถที่จะจ่ายปลายทางได้นะครับจ่ายปลายทางได้ก็โอเค ความปลอดภัยมาระดับหนึ่งแล้วก็สามารถเช็คของก่อนที่เราจะรับได้นะครับก่อนที่เราจะรับของเราสามารถเปิดดูได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็โอเคได้ละ หรือถ้าจะซื้อของอะไรจริงๆก็ซื้อในเขาเรียกว่าแอปที่มัน
เพจในเพจในเพจ
ที่มันมีตัวตนที่แบบ มีรับรองอ่ะมีการลงทะเบียนผู้ขายผู้ซื้ออะไรเงี้ย ใช่ไหม ผู้ขายลงทะเบียนผู้ขายมีตัวตนที่แน่นอนนะครับอันเนี้ยมันมีหลายๆแอปหลายๆเพจที่ว่าเราสามารถตรวจสอบได้แต่ถ้าขึ้นมาลอยๆโปรไฟล์ก็ไม่มีหน้าตาใครก็ไม่รู้ เนาะเป็นรูปตัวการ์ตูนมั่งรูปอะไรมั่งเนี่ย
ส่วนตัวเนอะเป็นส่วนตัวอย่ามาอย่า
มันดูไม่ได้เช็คไม่ได้อันเนี้ยพึงระวังไว้เลยว่าอันตรายแน่นะครับ เราก็ไปซื้อที่ร้านดีกว่านะครับปลอดภัยกว่าแนะนำว่าถ้าเอาจริงๆไปซื้อที่ร้านนะปลอดภัยที่สุดนะครับครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะจะช่วยกันไปกระจายด้วยนะคะบอกพรรคพวกเพื่อนฝูงด้วยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวผม
มีอะไรไม่เข้าใจรีบปรึกษาหามีคดีอะไรตอนนี้ดังโทรมาหาสน.มีนได้เลยนะคะว่าตอนนี้ มิจฉาชีพใบรูปแบบไหนบ้างมันจะมีเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆค่ะตามวิวัฒนาการของโลกเรา
ได้ครับเดี๋ยวจะไปแนะนำเพื่อนๆให้
ค่ะนะคะอย่าถูกหลอก
ขอมากครับ
ไม่กดลิงก์มั่วซั่ว คิดให้ดีก่อนโอน ถ้ารวยจริงจะชวนเราทำไม หน่วยงานรัฐไม่มีให้โอนเงินก่อน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์ ป้องกันการกระทำความผิดทางเทคโนโลยี